สี่สามสิบสองสิบสองตัวเบาๆนะคะ ถ้าอันนี้เซแต่ให้ให้จำแบบง่ายๆเนาะแต่ว่าห้ามดราม่านะอุ้ยทำไมเซแต่สอนแบบนี้ก็ฉันอยากให้เธอจำได้แบบง่ายๆไง เซแต่อยากให้จำแบบง่ายๆเนาะแล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายจริงๆน้องโยกับน้องเนะน้องโยไอ้น้องเนะกับน้องโยตรงนี้เนาะมันมีความหมายค่อนข้างหลายแบบหลายอย่างเลยนะอืมมันมีหลายอย่างแต่ว่าเซแต่พยายามดึงแบบง่ายๆมาให้เราจำก่อนเราก็จำแบบง่ายๆไปก่อนนะอย่างเช่นน้องเนะเนี่ยมันจะออกแนวประมาณว่าหาพวกอะแต่แต่ก็เลยไม่ภาษาไทยเอาเลยดีว่าเอาเนื้อแล้วกัน เนื้อแล้วกัน เนาะหาพวกหมายความว่าถ้าเราบอกว่าโออิชิเนะหมายถึงเราหาพวกประมาณว่าเฮ้ยฉันว่ามันอร่อยแกก็คิดว่ามันอร่อยใช่ไหมเหมือนกันใช่ปะล่ะ เออแบบเนี้ยเราจะพูดว่าโออิชิเนะใส่น้องเนะเข้าไปคือเราหาพวกนั่นหมายความว่าถ้าเราพูดว่าอิไต้เนะคืออะไร เราอาจจะเห็นเพื่อนว่าเฮ้ยดูเหมือนมันมันเจ็บอะเจ็บเนาะน่าจะเจ็บเนอะอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะ อืมเหมือนเราพูดใส่เพื่อนว่า